เด้อพี่น้องเด้อแรก
ยังนี่ได้ยังนี่เป็ด
เป็ดครับเป็ดเป็ดเป็ด
เดี๋ยวสิสมเดี๋ยวสิสมน้ำหนาคุณหลายเติบ
สัตว์เป็นตาแสบเป็นสัตว์อนุรักษ์
บ่ผิดกฎหมายเนาะ
บ่ผิดกฎหมาย ผิดแต่บ่มีลาบ
กินได้ <laughs> โลโก้ครับสาขาเดียวกันครับสิบกระทะรั่ว
มึงหน้าตาคนนั่นก็เป็นตากินแหละครับพี่น้องเอ้ย จะเป็นตาอยาก
<laughs>
เมนูลาบเป็ดห้าดาว
เป็ดตัวละจักโลเนาะครับ
สองตัวนี่สามโล
อ่าวันนี้หนุ่มอุบลลงลงมือเองครับลงมือเองครับวันนี้ คั่วเองครับ
เชฟกระทะรั่วเป็นคนถ่ายวิดีโอ <laughs> บ่ต้องถอด บ่ถอดเวลาของเพิ่นอยู่ ถอนขนอย่าถอนเห็นเบิดเด้อพี่น้อง เห็นใหม่คนหอมขนใหม่เล็กหน่อย เขาอ่างคนขี้ขลาด <laughs> สองตัวครับมันนี่สองตัว เดี๋ยว จังเอามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวสิพา เป่าเป็ดเอาหนัง
ฮะ
เป่าเป็ดเอาหนัง
เป่าเป็ดเอาหนัง
แม่น
แนวใดเนาะบาดนี้เนาะ
เดี๋ยวเทียจะเบิ่งเดี๋ยว
เป่าเป็ดเอาหนัง
แม่น ลอกหนังลายตัว
ฟังเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าสิเป่าเป็ดเอาหนังให้เบิ่งเพิ่นว่า ครับผมเฮาจะมาเบิ่งพร้อมกันเนาะ ครับผม
ไม่อยากมั้งบ่
ลดแล้ว ลดแล้วก็ล่างครับบัดนี้
นี่แล้วเนี่ยเป่า
ครับผม นี่แนวแนวเป่าหนังเพิ่นว่า การมงฮงครับ
หลอดธรรมชาติ
เบิ่งกันตอนนั้นผมก็บ่เคยเห็นกันนะผมมาเห็นเกิดมาสามสิบแปดปีก็เขาต้องเคยเห็นนี่ล่ะ
อันนี้สูตรเอสสูตรเอส
สุดละเอียดครับ
สูตรเอส
สุดเกินร้อย
สูตรเกินร้อย เอาถาดมาเนี่ย
เอาลงใส่นี่
ฮะ
มองปาดคอมันปะ
มาแล้วไต่นางมันดิล่ะ นี่นี่นี่
เอาลงมองปาดคอเด้อพี่น้อง
ลองปาดข้อของไต่นาง
เขาไต่หนังครับเขาไต่หนังบ่ได้เขารอร่มเด้อ เป่าครับอันนี้เป่า สังเกตพี่น้องสังเกต พองเลยครับพองเลย วิธีหลอกหนังเอาเอาออกจากเนื้อเด้อนี่เด้อ สามสิบแปดปีเกิดมาเขาต้องเคยเห็นนี่แหละ
เบิ่งแก้มผมพอเบิ่งกันได้สิเป็นลมได้
อย่าบอกว่า ซี พี อาร์ นะจิว่าได้หรอ
ผมทำโทรมาถามผมอยู่ว่า เข้าใจ
เรียบร้อยครับเบิ้งครับ
คุณทำมันเอาเท่าแล้วนะ
โอ้ย เป็ดอ้วนเนี่ยครับเป็ดอ้วนพวกเราเป่าแล้วยางมันไว้ครับบานนี้บ่ให้ลมออก
ว่า
ลองเอาไปใส่บ้างเด้อพี่น้องเด้อเป่าแล้วก็เอายางหัดไว้หมองเขาเป่าลม ครับผมหลังจากเป่าลมใส่แล้วมาเบิ่งกันว่า
ขายของ
ตอนผ่าตอนแหล่เป็นยังไง
ไปขึ้นไปขึ้นไปอยู่
เอาคนออกจากรถจากยังนะเห็นมันสอนไหน
นี่
จะเป็น เย็นซะเนาะ
ยังชิมบ่ยังชิมเฮ็ดบ่
เริ่มแล้วครับกำลังมีสีสัน ใช่ยังอยู่
เอานางออกแล้วครับตัวนึงตัวที่สองกำลังครับ สูตรเป่าลมครับพี่น้องผู้ใดมันเคยเฮ็ดก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ
ว่า ดำแล้วมีคนขายเด้ บอกกับซ้ำไปผมคือว่าหาสิบต้น
ยังแกงมาใหม่ได้เฮ็ดหอ
ผมคือว่า
ตัวครับบานชำแหละครับแยกชิ้นส่วน
เก้าสี่
บอกคือว่าหา
นางเอาเป็นยังไง
สี่เก้าสี่
สีเตี๋ยวได้ก็ได้สิทอดก่อนจัง
นางเอาไปทอดจังห่วยเนาะ
กว่าหมดแล้ว
ซอยซอยแล้วก็ทอดจังใส่จังโล
เนาะ
ก็ลองให้แล้วนะ
โอเคครับ
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
แยกส่วนครับผมหนังก็เสียไปทอดก่อน
บ่ซอยก่อน
บาเดเนื้อก็มีซอยด้วนเฮ็ดลาบครับ
ซอย
เมียเก้าสอง
อ่าจะเฮาเฮาจะมาเบิ่งตอนปรุงนะครับเนาะตอนเฮ็ดตอนปรุงพุ่นละ นี่ครับฮอดนาทีเพิ่นแล้วนี่ เจ๊กปะทะรั่ว
กินได้
โอ้แห่งเดา
เบิ่งฝีมีดเด้อครับเด้อขนาดฝีมีด การซอยทีบ่ทีเอวสิซ้ำได้นะ น่ะน่ะ พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อผมซอยแล้วก็เอาน้ำต้มครับเนี่ยน้ำต้มกระดูก ใส่เลย ใส่แล้วให้ยังไงครับอันนี้
ล้วนครับล้วน
เจ๊กกระทะรั่วล้วนเนาะ
เอาข้างไฟจักหน่อย
เอาตัวนี้ลงเนาะ
แม่น
ครับผมเอาตัวนี้ลง
ห่อนเด้อ
เดี๋ยวผมปรุงตัวนี้เพิ่นก่อน เอาขึ้นครับอ่าเจ๊กกระทะรั่วล้วนซะก่อน จุกระบอกตัวต้มเห็นไหม
ย่างย่าง เพื่อมันก่อนมันเย็นๆมันจะปรุง
สูตรเชฟกระทะรั่วเป็นยังไงครับ
ตัวที่บ้านจะของคือเอาละ
นี่ครับของแท้ต้องเป็นตรงซี่ ของแท้ต้องมีเสียงครับ บ่มีเสียงบ่แซ่บครับ
น้ำมีตับเกลือพี่น้อง
หนาเพิ่นครับหนาเพิ่น นี่แล้วของแท้ครับ
นี่น้ำแข็งบ่
เชฟกระทะรั่วของแท้ต้องเป็นแนวนี้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอน
ตอนสุกแล้ว
ปรุงนะครับเนาะ ครับผม ครับผมเรามาเบิ่ง
พริกครับพริกดิบ
เอาเบิ่งตอนเตรียมเครื่องนะครับตอนนี้พริกสดครับ พริกสดหั่นครับผม
กระเทียมใส่หลายเสียบหลายโอ้
พริกสดกระเทียมครับ กระเทียมใส่หลายบ่ได้ครับมันสิคือ ยาโดบด้วยครับกระเทียมบำรุงหัวใจพร้อม
ยาสมุนไพรครับกระเทียม
หอมต้นครับหอมต้นซอยเรียบร้อย อันนี้นะครับนี่อันนี้มียังแน่นี่
ใบสะระแหน่ครับ
สะระแหน่ครับ
หอมปี
หอมเปรย์ครับปักใบเลื่อย
ครับผมแล้วก็ เนี่ยก็ละ ใบมะกรูด
ใบมะกรูดครับใบมะกรูด
เครื่องพร้อมครับขาดแต่สิปรุง
ตอนนี้ปล่อยให้เชฟกระทะรั่วเพิ่นเฮ็ดหน้าที่เพิ่นซะก่อน แล้วจะมาเบิ่งตอนเพิ่นปรุงนะครับเนาะ
ป๋าแท้
เอ้า
เบิ่งเด้อพี่น้องเอา
ครับผมข้าวฮ้อนๆครับหนึ่งแล้วไหมฮ้อนๆเลย
อืมเบิ่งนี่ไส้เขาก็เป็นเนี่ย
เบิ่งคนใส่ครับ
พอจักสามจักสี่พุ่นเนี่ยครับนี่
อันนี้ก็ยังโสดนะครับเด้อ
อืม
ถ้าสนใจก็ติดต่อหนุ่มอุบลได้ครับผม
โดยครับโดย
เอาเวลาปรุงแล้วครับ
เชฟกระทะรั่วครับ เอาโอเคครับเพิ่นสิปรุงแล้วครับ
ปรุงครับ
ใส่อันไหนก่อนครับ
ตะไคร้ครับตะไคร้
ตะไคร้ซอยครับ
ใส่ลงไป
สาดลงไปครับ อันสอง กระเทียมครับ
กระเทียมครับ เพิ่มพลังสมุนไพร
กระเทียมครับบำรุงหัวใจครับกระเทียม สมุนไพรทั้งสิ้นนะครับเนี่ย สามครับ
อันนี้พริกดิบครับ
พริกสดหั่นครับผม
พริกสดหั่นบ่เฮ็ดหยังเฮ็ดให้เผ็ดซื่อๆ
สาดลงไปใส่หลายเผ็ดหลาย อันดับสี่ครับผม
พริกป่นครับ
พริกป่นครับนี่
ใส่ลงไป
พริกป่นหน่อยครับก็สาดไปเบิดกระปุกเลยครับ
ต้องทีหลังอะไรเนี่ย
ทั้งของเก่าทั้งทั้งกูที่
อันไหนครับนั่น
ปล่อยเลย
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วครับข้าวคั่ว
ปล่อยเสียบไปเลย
ข้าวคั่วครับข้าวคั่ว
มันบ่พอใส่มันลงไป
หน่อยครับสาดเบิดกระปุกนี่แล้วครับของแท้
กู้ชีพกู้ภัย
สาดไปแล้วครับ
สามร้อยบาท
โอเคเข้ากันครับ
หนีพ่อ
น้ำมาจักหน่อยพี่น้อง
บักนาวครับบักนาว นิดๆหน่อยๆพอได้กลิ่น
น้อยหนึ่ง
งานป้องกันอาจจะได้มีทุกคน
นี่สูตรเพิ่นนะครับเด้อ
ตอนโลกลงพื้นที่
บีบเส้นเมียดเด้อ ต่อไปครับ
อันนี้มันว่าใส่หลายเสียบหลายใส่หน่อยเสียบหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ผงนัวครับผงนัว
ใส่ไปแล้วใส่ซ้ำนี่ก็พอแล้วโอ้เสียบหลายอะไร
บ่ใส่หลายดอกครับเครื่องกระจอง กระจองคือหยังบางคนกับบุหูเนาะ ภาษากลางผมกับบุหูคือกันครับ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมกับผมกันภาษากลางคืนอย่าง
บ้านผมเอิ้นกระจอง ใส่เข้าไปครับ แม่ครัวเดียว
น้ำปลากาสองนมครับ
น้ำปลาครับน้ำปลา ใส่ลงไป
ไอ้มากนัวกว่านี้ก็ใส่นัวกว่านี้ด้วยพี่น้อง
นี่ครับสูตรเพิ่นนะครับเด้อต้องมีเสียง แต่บ่มีเสียงบ่แซ่บเพิ่นว่า
แต่ก็จะ
สูตรเชฟกระทะรั่วเพิ่น
เชฟกระทะหัวว่าจะน้อยก็แตก
<laughs> ครับผมปรุงแล้วลองชิมมั้งครับ เป็นไงครับขาดยัง
ก็เป็นขาดเติบอยู่
บ้า ฝีมือเชฟจะเก่าแถบที่บ่ได้ปรุงเพิ่มมาเด้
จักหน่อยจักหน่อย
เอาบักนาวไปนิดนึงเอาความหอม
บ่ถึง ต้องหอมได้บัด
ครับผมปรุงแล้วก็เอาหอมลงครับผม หอมตุ่นไปแล้วครับ
เอาเสียนว่าบ่ได้กินง่ายดอกว่าซั่น
ไปแล้วครับผม
ถ้าจะถ่ายรูปอยู่ว่าซั่น
เขาปรุงแล้วเนี่ยเขาต้องคิด
ทีมงานหิวเขาแห้งแล้วครับพี่น้อง
ได้แล้วเชฟ
เชฟกันแล้วเชฟกระทะรั่วถึกได้แล้วมื้อนี้ สูตรเพิ่นครับต้องมีเสียง บ่มีเสียงตัวความครับ
เออ ไฟไฟเปิดแล้วไฟ ฮะ ไฟเปิดแล้วบ่ไฟเปิดครบแล้วบ่
ผ่าน
โอเคป่ะครับอันนี้
ผ่านผ่าน
โอเคเนาะ
ครับผม
โอเคจวดครับลาบแบบบ่มีเลือดก็มีเหลือเนาะพี่น้องเข้าเบิ่งลาบแบบมีเลือดครับ
อันนี้นี่
ใส่เลือดครับเนื้อสุกนะครับเด้อเนื้อนี่สุกแล้ว
เนื้อกระสู้เหรอครับ
เจกระสูบแต่ว่าสีซื่อๆสีสดซื่อ
เลือดก็สุกครับ เลือดขันน้ำอุ่นมาแล้ว เนี่ยสูตรเพิ่นพี่น้องสูตรเพิ่น
ๆเออ
ต้องมีเสียง นี่แหละของเพิ่นถ้าบ่มีเสียงตัวปลอมพี่น้อง
ผักหอมผักหอม
ถ้าบ่มีเสียงตัวปลอมเด้อเชฟกระทะรั่วเด้อ มีลิขสิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อ
นี่คือสีจุดเสียง
ลิขสิทธิ์ค่าลิขสิทธิ์บ่หลายดอก
พอหน่อยนึง
กดหน่อยนึง สูตรเชฟแบงค์บ่ได้ดอกแต่ก็อยากดวนอยู่เพิ่นว่า
เอาขอพอจักเทื่ออยู่ครับ อยากพ่อเจ้าเด้ไอ้เบี้ยงเจ้าหัน
เอ้ยของแท้พี่น้อง
กระทานซื้อเองเด้อ
เป็นไงครับ
โอเค
ของแท้ไหมครับ
ครับ
สุดยอดครับ
ใส่เกลือครับเป็นบนว่า
นี่ครับนี่นี่สูตรเพิ่น เชฟกระทะรั่ว โอเคครับตอนนี้กระปรุงเรียบร้อยเบิดนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงานกันว่าสิมีหยังเนี่ย เมนูอาหารมื้อนี้เนาะ ครับผมหนึ่ง ต้มครับผมต้มเป็ด ต้มเป็ดตักแล้วครับผม ลาบเป็ด ใส่เลือดแดงๆครับ เนื้อสุกด้วยครับเด้อเลือดกระสุกตัวนี้ลาบสุก แกงหน่อไม้ครับ ผลงานเพื่อนครับผลงาน เชฟกระทะรั่ว ไปครับเอาไปกินกันเลยครับผม ทีมงานหลายครับมื้อนี้
บอกเขาด้วย
บดเส้นเบิดได้ครับ กับข้าวเฮา ยังมีอีกอยู่ นี่ครับพี่น้อง
ร้านหากินลงกินเดือด
นี่ครับ
กินไปเรื่อยๆโอ้ตัวใหญ่ด้วย
หมักยังครับนี่ หมักลินไหมครับบ้านผมเอิ่นหมักลินไหมแต่บางคนเอิ่นหมักลินฟ้า เผาไฟครับร้อนๆ นี่ครับเมื่อเผาคนแน่นอน เอาไปเบิ่งโต๊ะอาหารครับผมพี่น้อง
ครับผมนี่แล้วกินได้พี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงกัน
ครับผม ทีมงานครับกินข้าวน้ำกันครับมื้อนี้
ที่ใต้นั่น
มอนซืนโฮเซลครับผม
เอาไม่ได้
เบิ้ง
บ่ครับ
เชฟกระทะรั่วครับ
ตามมีตามเกิดครับ
ที่เขาเสีย
ตามมีแต่เกิดครับพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บผมกินที่เก่าแล้วครับ
เจ้าก็ยุบ
ก็แห้งนะที่กินเก่าบ่ได้
เจ้ามักยุบไว้มักสุดได้
เอากินกินมาในเวลา
ตามเกิดตามนี่พี่น้องเอ้ยลาบเป็ดกินเล่นดอก ไม่ประโยชน์ไม่เอาดอก
ตามเกิดตามนี่บ่เอาลาบเป็ดกินเล่น
ตาม ลาบลาบเป็ดกินเล่นพี่น้องเอาแต่มาเอาเก่าละครับคือเก่าอยู่ให้อยู่หน้านะมื้อนี้คือเก่าพี่น้อง
คณะทูตจาก
เบิ้งครับเบิ้ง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 นี่เบิ้งลาบเป็ดล้วนๆเลยนี่เบิ้งเนี่ย
คณะทูตจากช่องตะอูนะครับนี่เด้อ ใครผ่านช่องตะอูติดต่อเพิ่นเด้อติดเด้อ
พูดครับพูดล้วนๆนี่
เจ้าคือยุบหลายแท้เจ้าคือยุบใหญ่แท้ เจ้ามักยุบไว้มักสุดได้
โอเคครับคลิปนี้ขอจบเพียงซ้ำนี่
บ่
ขออยากกินข้าวกันนะครับเด้อ
มาไปมาเอาไป
สวัสดีครับ
ไปเขาเสียบ
ไป